ใครอยากใช้ Email ของ Microsoft ใครอยากใช้ OneDrive ของ Microsoft วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการสร้าง Account ของ Microsoft เพื่อใช้ Email แล้วก็ OneDrive นะครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมท่านผู้ชมไปไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ มาครับเรามาพูดถึงคลิปวันนี้กันผมคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีในการสร้าง Account ของ Microsoft เนาะมีเพื่อนๆในช่องนะครับแนะนำว่าช่วยสอนวิธีการลง OneDrive หน่อยสำหรับ OneDrive เนาะก็จะเป็นโปรแกรมหรือว่า Storage ที่อยู่บนคลาวด์เนาะของ Microsoft ซึ่งก่อนเราจะไปใช้ OneDrive เนี่ยเราจะต้องมี Account ของ Microsoft ก่อนนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีในการสร้าง Account ของ Microsoft ก่อนเนาะเพื่อที่จะไปใช้ในการล็อกอิน OneDrive เพื่อใช้งาน Storage มาเดี๋ยวเราไปชมวิธีพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปเข้าไปอยู่ในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มขั้นตอนในการสมัคร Account ของ Microsoft กันเลยเนาะอันดับแรกครับผมอันดับแรกเข้า Google ก่อนเนาะเข้า Google ก่อนแล้วพิมพ์คำว่า Outlook อ่า Oulook ก็ได้เนี่ย Outlook ธรรมดานี่แหละ กดเข้าไปครั้งหนึ่งปึ้งก็จะขึ้นอ่าลิงก์แรกเลยเนาะ outlook live com นะผม outlook com เนาะหรือว่าไอลิงก์สองก็ได้นะ office live com ซึ่งสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะสมมติผมกดลิงก์แรกเข้าไปเลยกดลิงก์แรกเข้าไปเลย มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เนาะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ใครที่ตั้งนะว่าสำหรับผมเนี่ยตั้งเป็นภาษาอังกฤษไปนะผมมันก็เลยขึ้นภาษาอังกฤษเนาะอ่าถ้าใครมี Account เนี่ยก็สามารถ sign in ได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถกดที่ create free account ได้เลยนะผม ผมจะมาที่ create free account เนาะนะ create free account ปุ๊บ โดเมนมันจะเป็น outlook dot com เนาะมันจะเป็น outlook dot com แล้วก็ hotmail dot com เนาะแล้วแต่ใครจะตั้งเนาะผมจะตั้งเป็น outlook dot com แล้วกันผมผมสมัครผมต้องการสมัครเป็นอ่า team life อ่า team life at sign outlook dot com เนาะกด next ไป มันจะไปเช็คก่อนว่า Team Life มีคนใช้หรือเปล่า ถ้ามีคนใช้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า someone already ก็คือ account เนี่ยมี standby อยู่แล้ว มีพร้อมใช้งานอยู่แล้วไม่สามารถตั้งได้หรอกสมมติผมตั้งเป็น Team Life สิบหก แล้วกันอ่ะ Team Life สิบหก กด next ไปอ่า account นี้มีคนใช้อีกแล้วนะผมมีคนใช้อีกแล้วอ่าอะไรดีล่ะ Team Life อ่ะ Team Life ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ศูนย์หนึ่ง กด next ไปอ่าได้นะผม Team Life ศูนย์หนึ่ง เนาะอันนี้มันจะมันจะให้เราตั้ง password เนาะพอเราได้ account แล้วเนี่ยเราก็มาตั้ง password ต่อเนาะเพื่อนๆก็ใส่ password ที่เราต้องการนะผมเราต้องการอยากจะเป็นผมแนะนำให้เป็น password ที่มันยากๆกันเนาะถ้าใครจะใช้ถาวรนะผมเราก็ตั้ง password ไปเนาะอ่า ผมก็ตั้ง password ไป โอเค กด next ไปครับผม กด next ไป อ่า คุณชื่ออะไร เราก็พิมพ์ชื่อเนาะ อ่าของผมเนี่ยชื่อนี้ปึ้ง กดนี่ อ่า ตามนี้เลย ผมก็พิมพ์ชื่อผมไปเนาะ อันนี้ชื่อเป็นเป็นชื่อนะผม ชื่อชื่อจริงเนาะ ชื่อจริงก่อน แล้วก็นามสกุลนะผมเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วกด next ไป อ่า มันจะถามมาว่าคุณอ่า birthday ก็คือวันเกิดนั่นแหละ เราก็กรอกวันเกิดไปนะผม อันนี้ผมจะขอ make วันเกิดขึ้นมาแล้วกันนะ make วันเกิดขึ้นมาเป็นอ่า January แล้วกัน เป็นวันที่หนึ่ง ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ่ากด next ไป กด next ไปครับผม รอมันสักพักนึงเนาะ มันกำลัง gen account ให้เรานะผม อ่า create account please show what you know not robot นะผม มันให้เช็คว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าเนาะ เราก็กด next ไป อ่า มันจะให้เราสลับหัวไอ้นี่เนาะ เรากดสลับไปให้มันตรงเนาะ ว่ามันจะเช็คแล้วว่าเป็นเราเป็น robot หรือเปล่านะครับผม เราเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า ยังไงประมาณนี้เนาะเราก็กด done ไป อ่า อ่า good section เก้าจุดเก้า วินาที เรามัน create เหมือนเดิมครับผม อ่า พอเราสมัครเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่ Oulook เลยเนาะ เนี่ย เด้งมาที่ Oulook เลย ก็จะมี Email อ่า พอมันเด้งมาที่ Oulook เนี่ย เราก็จะมี Email แล้วผม Email ก็คือเป็น Email ของ Microsoft เลย เป็น Team Life เนี่ย Team Life อ่า เนี่ย Team Life ศูนย์หนึ่ง at sign outlook com เนาะ ผมจะลองส่งเมลเนาะ ผมจะลองส่งเมลจาก Gmail มาที่มาที่ Team Life ศูนย์หนึ่งเนาะ Team Life T E A M ศูนย์หนึ่ง at sign outlook look com ชื่อเรื่อง test test ละกัน กดส่งไป กดส่งไปเนาะ ถามว่าเมลจะเข้าหรือเปล่าคอยดูนะ คอยดูว่าเมลจะเข้ามาไหม รอสักพักหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเมลของ Microsoft เนาะ ที่มันที่มันแจ้งเตือนเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเมลของ Gmail เนี่ยจะเข้ามาได้หรือเปล่านะ ผมพิมพ์อยู่อ่าโอเค Team Life เข้ามาแล้วเนาะก็เป็น Gmail ของ Team Life ที่ผมส่งมาเมื่อกี้ก็เป็น test นะครับผม ก็จะเข้ามาแล้ว เราก็สามารถใช้ Email ได้เนาะ เราก็จะมี Email ได้ ทีนี้ Account เนี้ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง Account เนี้ยหนึ่งแหละ Email เราสามารถใช้งาน Email ได้อ่า Email รับส่ง Email สามารถใช้พวกแอป To Do ในการจัดการแผนงานต่างๆ ได้นะผม แล้วก็สามารถเอาไปล็อกอิน OneDrive เพื่อใช้งาน Storage ฟรี สิบห้า จิกได้ด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปใช้งาน OneDrive กันเนาะ โอเค เรามี Account ของ Microsoft แล้วเนาะ มี Account มีรหัสผ่าน อ่า ส่วนมาก OneDrive เนี่ย OneDrive จะอยู่ข้างๆตรงนี้เนาะ เข้ามาที่ This พี ซี จะอยู่ขึ้นอยู่ข้างๆตรงนี้เลย ถ้าใครไม่มี OneDrive เนี่ย สามารถไปดาวน์โหลดได้ก็คือพิมพ์ OneDrive OneDrive เนี่ยดาวน์โหลดได้เลย อ่า OneDrive ดาวน์โหลด OneDrive ดาวน์โหลด พี ซี อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดแอป OneDrive นะผมที่หน้า Microsoft อ่าแล้วก็กดเริ่มต้นดาวน์โหลดอ่าเริ่มต้น OneDrive หรือว่าดาวน์โหลดมาตรงนี้ได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดเนาะแล้วก็เซฟไป เซฟไปไฟล์ประมาณ สามสิบห้า เมกเนาะไฟล์ สิบห้า เมก สามสิบห้า เมกอ่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่ผมมี OneDrive อยู่แล้วเนาะผมขอเริ่มต้นการใช้งาน OneDrive เลยแล้วกันเนาะก็ OneDrive ของผมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งผม sign in account ส่วนตัวของผมออกแล้ว อันนี้ผมจะ sign in account หรือว่า log in account เนี่ยที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะผมก็กด sign in เข้าไปเลย พิมพ์ Team Life ถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้เนาะผมย้ำนะผมถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ พิมพ์ OneDrive เนาะสำหรับ ถ้าใครติดตั้งไว้แล้วเนาะติดตั้งถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็ไปติดตั้งตรงนี้ก่อนเนาะติดตั้งไฟล์ที่ผมให้ดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนอ่าก็คือเข้ามาหน้าเว็บนี้ติดตั้งก่อน ถึงมันถึงจะขึ้นตรงนี้เนาะเราก็พิมพ์ OneDrive ไปอ่ากดเข้าไป OneDrive ปึ๊บมันจะให้ล็อกอินแบบนี้เราก็พิมพ์ Team Life ศูนย์หนึ่ง at sign Oulook อ่า at sign Oulook out Oulook com อ่าแล้วก็ sign in ไป sign in ไปนะผม อ่าเขาก็จะให้ใส่ password ของเราเนาะเราก็ใส่ password ที่เราตั้งเมื่อกี้แหละ อ่าใส่ไป ตอนเราตั้งตอนที่ผมให้สมัคร Account แรกๆนะเราก็ใส่ password ไป รอมันสักพักหนึ่งครับผม เขากำลังจะไปเช็คก่อนนะว่า Account เนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าอ่าถ้ามีตัวตนจริงกด next ไป อ่า do not send accept ไปเลยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น next ไปอ่า use this folder นะผม use this folder ไป รอมันสักพักหนึ่งครับผมกำลังโหลด OneDrive เข้ามาในเครื่องเราเนาะอ่าคุณต้องการ backup folder พวกนี้หรือเปล่า ผมไม่ขอ backup แล้วกันเนาะ ติ๊กออกแล้วก็ skip ไป อ่าคุณต้องการใช้งานทดลองใช้งาน Office สามหกห้า แบบ Personal ส่วนตัวหรือเปล่า เราก็กด not now ไปหนุ่มแล้วกด next ไป next ไปอีก next ไปอีกครับผม later open OneDrive อ่าโอเค ตอนนี้เราก็มี OneDrive Personal เป็นที่เรียบร้อยนะผม ซึ่งอ่า account จะอยู่ตรง เดี๋ยวนะ ผมเช็คก่อน ดึง account ตรงกันหรือเปล่าเนาะ เหมือนเขาจะลดขนาดลงนะผม เหมือนเขาจะลดขนาดอ่า OneDrive ลงเนาะ เนี่ย เหมือนเขาจะลดขนาด OneDrive ลงแล้วผมจาก สิบห้า จิกที่ผมเคยใช้เนาะ ตอนนี้เหลือแค่ ห้า จิกเองเนาะ เหลือแค่ ห้า จิกเอง อ่า สมมติผมเข้า OneDrive นะ อ่า OneDrive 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 ตึง OneDrive ส่วนบุคคล อ่า ลงชื่อเข้าใช้เลย เดี๋ยวนะ อันนี้ Account อะไรเอ่ย อันนี้ Account Outlook ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเราก็จะมี storage ส่วนตัวที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว เราสามารถ อัปโหลดโฟลเดอร์หรือว่าเอาไฟล์ต่างๆเนี่ยลงไปในนี้ได้นะผมสมมติ คลิกขวาเนาะจะอัปโหลดไฟล์ก็ได้อะอัปโหลดไฟล์มาสักไฟล์หนึ่งโฟลเดอร์ ผมไปหาโฟลเดอร์มาสักโฟลเดอร์หนึ่ง อัปโหลดไฟล์สักไฟล์หนึ่งลงอ่ะ ผมมี ผมไม่มีไฟล์อะไรเลยเนาะตอนนี้ อ๋ออันนี้มันให้อัปโหลดโฟลเดอร์นะผมผมต้องเลือกเป็นอัปโหลดไฟล์เนาะอัปโหลดไฟล์อ่ะ อัปโหลดไฟล์อ่ะอย่างไฟล์รูปภาพตรงเนี้ยอ่ะ ผมก็อัปโหลดขึ้นไป ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน OneDrive เนาะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันกำลังอัปโหลดอยู่นะผมเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ใน OneDrive แล้วแล้วก็ เราอันเนี้ยเข้าเข้าผ่านเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์เนาะเข้าผ่านเบราว์เซอร์ก็สามารถดูได้ผ่านนี้ได้เลย หรือว่าคลิกตรงนี้แล้วก็สามารถดาวน์โหลดลงมาในเครื่องได้อ่ามันก็จะไปโผล่ในนี้เหมือนกันเนาะเนี่ย OneDrive ส่วนตัวเนี่ยที่เก็บข้อมูลเนี่ยรูปภาพเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ไอ้รูปภาพตรง อ่าเนี่ยรูปภาพเมื่อกี้ก็จะมาโผล่ในนี้เหมือนกันก็คือถ้า new file ตรงเนี้ยปุ๊บอ่ากด new file text ชื่อเป็น เอ เอ ปุ๊บ รอสักพักหนึ่งครับผม ในนี้ก็จะโผล่เหมือนกันเนาะหาก่อน เอ เอ อยู่ไหนเราต้อง refresh ครั้งหนึ่ง มันจะไม่ขึ้น real time ถ้าในนี้มันจะไม่ขึ้น real time เนาะเนี่ยขึ้นมาละ เอ เอ สามารถเปิดดูได้เนี่ย เป็นเป็นไฟล์ text นะผม เวลาเราจะเราเวลาเราไปทำงานที่ไหนเนี่ยแค่เรามี account เนี่ยเราก็สามารถไปล็อกอินแล้วก็ทำงานได้ในทุกๆที่เนาะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาคอมไปก็ได้ไปยืมคอมเพื่อนก็ได้แต่ว่าใช้ account เราเนี่ยในการล็อกอินเข้าไปแก้ไขงานนะผมยังไงเพื่อนก็ลองไปทำตามดูเนาะว่ามันจะสามารถ ล็อกอินสมัคร Account จริงๆได้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันหรือว่าติดขัดอะไรก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับผมใน Facebook Fanpage เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ